กลยุทธ์ในการขับเคลื่อนธุรกิจ SUCCESSMORE ให้เป็นธุรกิจระยะยาวเหมาะสำหรับการสร้างชีวิตที่สำเร็จแบบสำเร็จจริงๆเนี่ยเราใช้สามกลยุทธ์หลักครับกลยุทธ์ที่หนึ่งเรียกว่ากลยุทธ์ขยายนั่นก็คือขยายเพิ่มการให้บริการในส่วนของสาขาต่างๆไปสู่ในจังหวัดพื้นที่สำคัญสำคัญในแต่ละภูมิภาคนะครับรวมถึงการขยายเพื่อสร้างองค์กรสมาชิกองค์กรนักธุรกิจของ SUCCESSMORE ให้เป็นจำนวนเป็นหมื่นเป็นแสนครอบคลุมทั่วประเทศและขยายไปสู่ประเทศอาเซียนด้วยนะครับนี่คือกลยุทธ์ที่หนึ่งนะครับกลยุทธ์ขยาย กลยุทธ์ที่สองเนี่ยเรียกว่ากลยุทธ์สร้างครับสร้างอะไรครับกลยุทธ์สร้างที่หนึ่งคือสร้างแบรนด์สร้างแบรนด์ของ SUCCESSMORE ให้เป็นที่รู้จักในตลาดให้เป็นที่รู้จักของผู้บริโภคทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศต่อไปคนพอได้ยินชื่อ SUCCESSMORE จะรู้ว่าเราเป็นแบรนด์ที่กำลังเป็นแบรนด์ สู้ระดับอินเตอร์ได้แบบสบายๆนะครับโดยเป็นแบรนด์แห่งแรงบันดาลใจของผู้คนและเป็นแบรนด์แห่งความสำเร็จของผู้คนนี่คือการสร้างที่หนึ่งครับสร้างที่สองคือสร้างนักธุรกิจสร้างผู้นำให้ประสบความสำเร็จในธุรกิจกับ SUCCESSMORE ซึ่งเราก็จะมีแผนปั้นสนับสนุนเพื่อให้นักธุรกิจได้สำเร็จและเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้เปลี่ยนแปลงชีวิตจริงได้อย่างเป็นรูปธรรมนะครับนี่คือกลยุทธ์ที่สองคือการสร้างนะครับกลยุทธ์ที่สามเนี่ยเรียกว่ากลยุทธ์สนับสนุนเราก็มีแผนสนับสนุนตั้งแต่เรื่องของสินค้าต้องเป็นสินค้าที่มีคุณภาพสูงนวัตกรรม ในยุคสมัยและเป็นสินค้าที่ตอบโจทย์ลูกค้าในแต่ละ segment ได้ทั้งกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนุ่มสาวและกลุ่มวัยผู้ใหญ่แล้วสามารถเป็นสินค้าที่มีคุณภาพที่นักธุรกิจเต็มใจที่จะใช้ อย่างสมบูรณ์นะครับนี่คือการสนับสนุนด้านสินค้านะครับสนับสนุนที่สองคือด้านของบริการเราก็จะเน้นระบบบริการจัดส่งที่มีประสิทธิผลรวมถึงการขยายสาขาเพื่อให้ครอบคลุมอาณาบริเวณในประเทศไทยให้ทั่วถึงมากที่สุดนะครับเป็นสนับสนุนที่สองในเรื่องของสาขานะครับสนับสนุนตัวต่อไปเป็นสนับสนุนในเรื่องของเครื่องมือการทำการตลาดสำหรับนักธุรกิจ SUCCESSMORE นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือทางออฟไลน์เครื่องมือทางออนไลน์รวมถึงการผลิตสื่อต่างๆทั้ง ซี ดี วี ซี ดี รวมถึงโบรชัวร์เพื่อสนับสนุนให้นักธุรกิจทำงานง่ายขึ้นนอกจากสื่อทางออฟไลน์แล้วก็ยังมีสื่อทางด้านออนไลน์ที่เกี่ยวข้องกับระบบเว็บไซต์ระบบโซเชียลมีเดียและระบบแอปพลิเคชันต่างๆเพื่อทำให้ทุกๆท่านสามารถทำธุรกิจกับ SUCCESSMORE ได้สะดวกขึ้นนะครับนะครับจากนั้น มีอีกสนับสนุนหนึ่งซึ่งสำคัญไม่แพ้กันนั่นก็คือระบบของการสร้างองค์กรแห่งการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคนของเราให้มีความรู้ความสามารถมีพลังในการไปประกอบธุรกิจให้สู่ความสำเร็จและช่วยเหลือคนได้มากขึ้นนะครับด้วยกลยุทธ์ หนึ่งขยายนะครับสองสร้างสามสนับสนุนเนี่ยผมมั่นใจครับว่าเราสามารถขับเคลื่อนองค์กร SUCCESSMORE ไปสู่ความยิ่งใหญ่ได้อย่างแน่นอนครับ